สวัสดีครับ อันนี้คือ เซฟีโร่ เอ สามสอง ครับเซฟีโร่ เอ สามสอง สีดำ ปีเก้าหกครับเครื่อง สองพัน ดูครับดูสีดำโอ้ขอบ แม็กขอบสิบแปดครับ มีสเกิร์ตด้านหน้าแม็กขอบสิบแปดดูดูสีทั่วๆไปเนี่ย สีเงางามมาก ดูครับ ขนาดคนถ่ายยังโอ้โหเห็นเงาสวยงามมากครับดูรอบๆไป มีตูดเป็ดด้านหลังเลยครับ ทำให้ดูยิ่งใหญ่ดูแบบโอ้สวยงามลองลองดูดู ซูมเข้าไปใกล้ฮะดูหาจุดตำหนิหาอะไรเนี่ย สีสวยมากสีดำเวลาเราถ่ายแล้วมันจะดูจะเงาอ่ะมันจะเงา นะครับ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ให้ดูสีรอบๆไปก่อนดูสีรอบๆไปก่อนนะ สวยงามครับ ดูครับ หาจุดตำหนิหาอะไรไปด้วยครับ สวย มันดูยิ่งใหญ่อะมันดูแบบ โอ้โหภูมิฐานยิ่งใหญ่ต้อง ก็มีมีสเกิร์ตหน้ามี ตูดเป็ดข้างหลังแล้วก็ สีสีดำๆเงี้ยมันจะดูเข้มนะดูหลังคานะหลังคาไม่มีรอยผุไม่มีอะไรครับสีถือว่าประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับไม่ต้องไปทำใหม่ครับดู ดูภาพรวมทั่วไปนะดูข้างนอกนะภาพรวมทั่วไปถือว่าโอเค มาดูภายในอะภายในห้องโดยสาร พวกอะไรยังเดิมๆมันเดิม ยังไม่เปลี่ยนแปลงดูหน้าปัดหน้าปัดก็ของเดิมแท้ๆ คอนโซลข้างหน้าสวยงาม ดู ดูเบาะอันนี้เบาะเป็นกำมะหยี่ ไม่ได้หนังอันนี้เป็นกำมะหยี่ยังสวยงามยังใหม่นะยังใหม่ยังใช้ได้เลย ดูเกียร์ดูอะไรใช้ได้ดูขอบประตู ขอบประตู ยังดูดียัง เหมือนน้ำเดิมเดิมทุกอย่างนะน้ำเดิมดูเดี๋ยวขอบประตูด้านหน้าดูดู สวยงามครับสะอาดสวยงามรักษาดีมาก เจ้าของเดิมๆรักษาดีมาก ดูประตูหลังฮะดูขอบประตูดูทุกซอกทุกมุมเลยดู สวยงาม สภาพยัง ใช้ได้ครับยังโอเคเลยถือว่าเยี่ยมมากเลย นะเบาะข้างหลังเบาะหลัง กำมะหยี่ครับ อันนี้ไม่ใช่เบาะหนังนะรุ่นนี้รุ่นนี้ ครับยังใหม่ยังสวยเลย ครับดูขอบประตูดูอะไรทุกอย่าง ดูพรมพรม พรมพื้นด้านนอกเนี่ยมีจอ Android ครับจอ Android ใช้ได้ครับเครื่องเสียงใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้ เกียร์ออโต้ ทุกอย่างไฟฟ้าประตูกระจกประตูอะไรใช้ได้หมดครับ ใช้งานได้ทุกอย่างดูห้องโดยสารกว้าง ไอ้ เอ สามสอง ในห้องโดยสารจะกว้างกว้างกว่า เอ สามหนึ่ง มันจะเป็นรถครอบครัว เนี่ยดูเครื่องอันนี้มาดูเครื่อง อันนี้เป็นเครื่อง วี หก เครื่อง วี หก เครื่อง วี หก สองพัน สองพัน ซีซี อันนี้เราใช้สองระบบ ก็คือเบนซินกับ แอล พี จี ใครชอบประหยัด ปกติ อันนี้ก็จะไม่กินน้ำมันจนน่าเกลียดนะไม่กินน้ำถือว่าไม่กินน้ำมันเหมือนเหมือนเหมือนทั่วไปบางคนก็ โอ้คิดว่ากินน้ำมันเครื่องใหญ่เครื่องอะไรโอ้แต่หัวฉีดอะอยู่ที่หัวฉีดนะหัวฉีดบางทีขนาดยังเท่ากับรถ อาสูสีกับ ขนาดหัวฉีดนะผมก็จำไม่ได้นะถ้าเท่ากับรถ เครื่องพันหกพันแปดเลยนะ ถือว่าไม่ได้กินนะนี่เรา ก็ แก๊สให้เลือกครับมีแก๊สให้เลือกใส่แก๊สหัวฉีดถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้ครับแต่ประหยัดอยากประหยัดกว่านั้นก็ใช้แก๊สวิ่งไกลใช้แก๊ส วิ่งใกล้ๆใช้น้ำมันอันนี้ก็ได้ครับ เนี่ยเครื่องยังเดิมๆเนี่ย ดูไฟไฟหน้าไฟอะไรยัง ยังยังยังสวยกิ๊กนะครับดู ดูข้างหน้าไม่มีรอยชนหนักไม่มีอะไรดูฐานหน้าอะไรยังโอเคยังใช้ได้ เหมือนเดิมครับ เครื่องยังดีอันนี้สตาร์ทเครื่องนะครับดูนะครับ ดูสายพานดูอะไรก็ได้ ยังสตาร์ทเครื่องอะไรได้ยินไหมครับโอ้โหเงียบเงียบกริบเลย เครื่องสุดยอดเลย อยากมาดูกระโปรงหลังข้างหลังข้างหลัง เนี่ยเราถอดออกให้ดูหมดเลย แต่ดูแล้วไม่มีรอยชนไม่มีอะไรนะ กว้างกว้างข้างหลังกว้างกว้างขวาง โปรงหลังกว้างขวางนี้ อะไรเราออกนะคือจะถ่ายให้ดู ดูว่า กว้างขวางมาก ดู ตรง ปิดสนิทนะครับไม่มีรอยบุบรอยชนรอยอะไรที่ว่าชนหนักโอ้โหปิดไม่สนิทไม่มีไม่มีครับอันนี้ปิดสนิทอันนี้มันหนักครับมันจะมีไอ้ตูดเป็ดมันจะหนัก นะทีมงานต้องคอยนี่ไว้ถ้ามันจะหนักมันจะลงมาปิดนะครับ สวยงามมากครับดูไกลๆเดี๋ยวดูภาพรวมถือว่าโอ้โหสุดยอดเลยครับสวยๆคันนี้ คล้ายๆว่าเขาจะแต่ง ออกออกหยอกว่าออกวัยรุ่นหน่อยนะฮะ เขาจะสีดำเข้มแล้วก็มีสเกิร์ตหน้า มีตัวเป็ดด้านหลังมันจะทำให้ดูใหญ่ขึ้นนะดูยิ่งใหญ่ดูใหญ่ขึ้นดูไกลโอ้โหนึกว่าใหญ่แล้วแม็กขอบสิบแปดนะครับ สวยงามโอ้โหมันจะเข้ารูปกันแบบ ถือว่าสุดยอดนะ สวยงามราคา หลักหมื่นได้อย่างเนี้ยโอ้โหถือว่าสุดยอดอ่ะอันนี้เราขายแค่สี่หมื่นห้านะสี่หมื่นห้า สนใจก็โทรมาโทรหาเฮียโก ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก หก แค่สี่หมื่นห้าโอ้ถือว่า ลดราคาหลักหมื่นเนี่ย หายากหายากครับอันนี้เรารับประกันเลยเกียร์เกียร์ไม่มีปัญหา อย่างจุดด้อยของของเซฟีโร่นะถ้าอายุเยอะๆแล้ว ระบบเกียร์จะมีปัญหา ก็คือว่าผมไป นี่ดูก็คือว่าเกียร์ ส่วนมากคนจะไม่ค่อยถ่ายน้ำมันนะน้ำมันเกียร์บางทีใช้ได้นานใช้ไปนานเกินอ่ะ แล้วก็ไม่ค่อยถ่ายน้ำมันเกียร์ปล่อยน้ำมันเกียร์แห้งมากหรือว่า มันมันมันหมดสภาพบางทีก็ ใช้น้ำมันที่ว่า คุณภาพไม่ถึงอ่ะอาจจะใช้น้ำมันอีกเกรดนึงอะไรประมาณนี้ที่ผมดูนะกับตัวเซ็นเซอร์อะไรของมันอ่ะแต่คันนี้ไม่มีครับเรื่องเกียร์เนี่ยโอเคเลย ดูแลรักษาดีไม่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์ไม่มีปัญหา เรื่องแอร์เรื่องอะไรเย็นไม่มีปัญหา ทุกอย่างไม่มีปัญหาเครื่องคันนี้ ใช้ได้ปกติโอวิ่งได้เครื่องเดินเรียบสนิท ไม่มีปัญหาอะไร สนใจก็โทรหาเฮียโกครับ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก หก ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าขายแค่สี่หมื่นห้าขายไม่แพง ก็โทรมานะ อันนี้ถ้าจะดูรถก็ ลำลูกกาคลองสองลำลูกกาคลองสอง อันนี้ไม่ใช่เต็นท์นะจะเป็นเป็นอยู่บ้านอยู่บ้านเป็นหมู่บ้านหมู่บ้าน อยู่ลำลูกกาคลองสองอ่ะถ้าจะมาดูก็โทรมาก่อนนะ มีคนอยู่มีคนอยู่ตลอดนะ โทรมาเลย ส่วนมากถ้าลงอย่างเงี้ยรถเก๋งเงี้ยจะอยู่ไม่นานนะครับ บอกก่อนนะฮะรีบโทรนะใครมาก่อนได้ก่อนนะใครมาก่อนได้ก่อน พอขายให้แพงอ่ะสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้า รับประกันเร็วโหมไม่ผิดหวังแน่นอนนะ โทรมา แล้วก็อย่าลืมนะฮะได้ท้ายนี่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งอ่ะกระดิ่งจะได้เห็นบ่อยบางที ช้าแล้วไม่ทันแล้วมีหลายคนโทรมาผมบอกโอ้ยเพิ่งเห็นคลิปเพิ่งเห็นคลิปอ้าวไปแล้ว มีคนจองมีคนในไป หาละ ผมจะมีอะไร มาเรื่อยๆอ่ะตอนนี้ก็มีสีบอลก็มีมีตอนนี้ก็มีสองสามคัน ถ้าเข้ามาอาจจะได้ดูคันอื่นด้วย แต่วันนี้ดูคันนี้ไปก่อนนะเข้ามามีจะมีจอดอยู่สองสามคันนะ ก็เลือกสีเลือกอะไรได้ ราคาเท่ากันนะราคาเท่ากันเกรดเดียวกันหมดนะครับอย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก โทรหาเฮียโก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอ่ะตาม จะได้เห็นไวๆอ่ะเวลาลงจะจะได้ทันถ้ากันก็โอ้โหไม่ทันนะครับ ของที่สวยงามมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยว คนแล้วนะครับครับครับ วันนี้สวัสดีครับ